ต้องถอนแม่นบ่
แม่นครับ
ปักหลักธรรม แล้วก็ไม่ต้องหวั่นไหวกับเสียงเข้าหูตาเห็นรูป ใครจะพูดอย่างไร อย่าไปวอรี่ หรือว่าอย่าไปใส่ใจ ใครจะพูดอย่างไร ก็ไม่เท่ากับเราพูดอะไร แม่นบ่ แล้วก็ไม่เท่ากับเราทำอะไร เห็นไหม เพราะว่าแก่นแท้จริงๆแล้วเนี่ย มันอยู่ที่หลักชัยของเราคือปักหลัก ถ้าเรารู้ว่าทำแล้วดีอะ ทำไมต้องหวั่นไหว ใช่ไม่ใช่
ใช่
แก่นแท้ก็คือจิตใจของเราเนี่ย ที่จะเข้าถึงธรรมได้ เพราะว่าเป็นมนุษย์นี้เข้าถึงธรรมได้หมด แต่ถ้าหากว่าเราเป็นสรรพสัตว์ต่างๆ ไม่สามารถเข้าถึงธรรมได้ เพราะแก่นแท้ก็ต้องมาจากจิตใจใช่ไม่ใช่
ครับ
มาจากจิตใจนี้ยังแค่เป็นห้องพิเศษของจิตเท่านั้นเอง ถ้าหัวใจหยุดเต้นหรือหัวใจเต้นไม่ปกติ จิตอยู่ไม่ได้เท่านั้นเอง เห็นไหม